คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันที่สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูป หลวงปู่ทวดนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอารหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาธิปติยายนะสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันเสาร์ที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปพร้อมกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้ารับชมได้นะครับ ว่าความเห็นตรงกันกับแอดมินหรือเปล่านะครับเผื่อมีโชคมีลาภกับแอดมินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทาง เลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออกไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ